หลังนี้เป็นผลงานก่อสร้างของบ้านรักอีกหนึ่งหลังที่สร้างในจังหวัดนครราชสีมานะครับ รหัสแบบ 2BR 23101 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย 251 ตารางเมตร หน้ากว้างของตัวบ้านตรงนี้นะครับ 19 เมตร ลึกจากโซนหน้าบ้านสุดที่เป็นด้านลึกนะ จนไปถึงหลังบ้านอยู่ที่ 9.5 เมตรนะครับ กับงบก่อสร้าง 4.4 ล้านบาท หลังนี้เนี่ยเป็นแบบแรกแล้วก็เป็นทรงกล่องที่ดูมีความลงตัวมากๆ ด้านในจะเป็นยังไงต้องติดตามในคลิปนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่บริเวณของหน้าบ้านก่อนเนาะก็เขาจะมีเฉลียงตรงนี้นะครับ คือบางหลังอาจจะดีไซน์เป็นโรงจอดรถ วันนี้ทีมช่างเข้าเยอะมากนะทุกคน อาจจะมีเสียง ambient เล็ก ๆ น้อยๆนะครับนี่มีงานดีไซน์ที่มันเป็นทรงกล่องเขาตีกล่องพอกออกมาเลย แล้วก็เล่นเป็นตีเส้นตัวนี้ครับทำให้มันดูมีความน่าสนใจมากขึ้น ตัวนี้บางหลังเขาทำเป็นโรงรถนะพอทำเป็นโรงรถก็ตัวนี้ปรับเปลี่ยนได้เขาทำเป็นทางเดินขึ้นมาเสร็จปุ๊บติดกับโซนครัวที่เป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับก็เป็นเฉลียงหน้าบ้านนะแล้วก็ใส่โคมระย้าดูมีความสวยงามด้วยดูดี แล้วก็มีความเป็นโมเดิร์นด้วยนะครับติดกระเบื้องที่เป็นผิวหยาบแล้วก็เป็นคิ้วสแตนเลสสีเงินนะครับเก็บงานจบคิ้วดูสวยงามด้วยเนาะฝั่งนี้เป็นช่องบานเปิดที่ติดเป็นโถงรับแขกด้านในเลยนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูภายในตัวบ้านดีกว่านะครับว่าฟังก์ชันการใช้งานเขาเป็นไงเข้ามาเลยครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ภายในตัวบ้านแล้วนะครับ สังเกตว่าตัวงานกระเบื้องเขาใช้ 60 คูณ 60 ที่เป็นลายหินอ่อน เรื่องของโทนสีจะเข้มขึ้นนิดนึง ในบางหลังนะเขาจะใช้เป็นโทนสีขาว ที่ทำให้โทนมันสว่างขึ้นทำให้ตัวบ้านดูโปร่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลูกค้าสามารถเลือกตามความชอบของตัวเองได้ ขยับเข้ามาอีกหน่อยครับ ทุกคนจะเห็น Double Space ที่เป็น Double Volume ตัวนี้มองขึ้นไปถึงชั้นบนแล้วมีโคม chandelier แล้วคนที่อยู่ด้านบนก็สามารถมองลงมาด้านล่างได้ แต่ปกติเนี่ยเราจะเห็นงานออกแบบที่ Double Space มันจะหันออกหน้าบ้าน แต่ตรงนี้เขาจะหันมาทางหลังบ้าน แล้วเขาก็ออกแบบให้ช่องแสงธรรมชาติเนี่ยอยู่จากหลังบ้านส่องเข้ามาภายในตัวบ้านในตอนกลางวันทำให้ตัวบ้านมันดูโปร่ง ในอนาคตเดี๋ยวลูกค้าก็จะติดตั้งเรื่องของผ้าม่านเพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น living room นะทุกคน ระบบไฟฟ้าเพิ่งเข้าได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับ ตรงนี้ก็มีงานเล่นสเต็ปของฝ้า แล้วก็ใส่โคมระย้าดูมีความเป็นโมเดิร์นที่มันเข้ากับตัวบ้านด้วยนะครับ ดีไซน์เหมือนกันเลยนะ และตรงนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับ เป็นครัวฝรั่งนะ เป็นทำครัวเบาๆ อุ่นหุงต้มนึ่งประมาณนี้เป็นเคาน์เตอร์แบบตัว L นะครับ ชุดตู้แขวนบานเปิดต่างๆ ลูกค้าเลือกที่ Home Pro นะครับ วัสดุติดตั้งกระเบื้องปิดผิวเนาะ hood อุปกรณ์ทำครัวทุกอย่างเลยนะครับ Home Pro ไปออกแบบที่ Home Pro แล้วก็เลือกของที่เขาเลย แล้วเราก็เป็นคนติดตั้งให้นะครับซิงค์ล้างจานลูกค้าทำเป็นแบบ 2 หลุมนะครับ มีจุดพักด้วยนะ อยู่ตรงกับช่องระบายอากาศด้านนอก ติดตั้งมุ้งลวดกันแมลงนะครับ แล้วก็ประตูออกไปบริเวณของซักล้างหลังบ้าน ด้านในก็ติดตั้งเป็นโคมระย้าที่แบบมีความเป็นโมเดิร์นเนาะ แต่คิดว่าน่าจะปรับเปลี่ยนแสงได้นะ ได้ไหม นี่เล่นเป็นโซนที่มันอบอุ่นมากขึ้นอาจจะทำครัวที่แบบต้องการ feeling เขาเรียกว่าอาจจะต้องการ mood อารมณ์อีกแบบนึงอย่างเงี้ย ฟังก์ชันต่อไปในชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้มีห้องเก็บของใต้บันไดเนาะของอะไรที่ไม่ได้ใช้เครื่องดูดฝุ่นกล่องที่ยังมีงานรับประกันที่เราซื้อมาอยู่ก็เก็บไว้ตรงนี้ได้ใช้จัดระเบียบของตัวบ้านได้ด้วยนะครับแล้วก็มีห้องน้ำรวมใช้งานสำหรับแขกนะครับตรงนี้งานออกแบบก็จะมีโถสุขภัณฑ์ของผู้ชายเนาะโถปัสสาวะช่องวางของตัวสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวเคาน์เตอร์อ่างล้างมือสำเร็จนะครับกระจกบานใหญ่เลยแล้วด้านในก็เป็นโซนเปียกที่กั้นฉากด้วยนะครับมีงานดีไซน์ที่เป็นแบบเล่น step ไล่ลงมาก็ทำให้ตัวห้องน้ำเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนดีกว่า สำหรับห้องนอนห้องนี้มีโซน walk in closet นะแต่เดี๋ยวผมแวะมาดูโซนของห้องน้ำเลยละกันเนาะห้องน้ำตรงนี้ก็มีงานออกแบบที่เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับแต่โทนสีก็จะออกไปในโทนสีน้ำตาลนะครับตัวกระเบื้องออกเป็นโทนสีน้ำตาลทั้งหมดนะครับด้านในมีช่องวางของแล้วก็มีการเล่น step ของตัวฉากกั้นด้วยเนาะ แล้วก็มีการกั้น partition นะครับเป็นผนังคอนกรีตเลยตรงนี้เป็นโซนของห้องนอนครับก็ผนังหัวเตียงลูกค้า built-in นะครับตรงนี้ใช้ built-in จากด้านนอกนะอันนี้ไม่ได้รวมกับราคาตัวบ้านนะทุกคนเป็นผนังหัวเตียงแล้วก็มีระเบียงที่สามารถ take view ไปด้านนอกได้ใส่ราวกันตกสีดำก็เข้ากับตัวบ้านที่เป็นโมเดิร์นด้วยนะครับด้านในก็ไม่ได้มีงานออกแบบที่เป็นโคมระย้าเหมือนด้านนอกเนาะตรงนี้ก็ใช้นอนพักผ่อนอย่างเดียวลูกค้าว่าอยากจะใช้ด้านนอกเนี่ยเป็นจุดโชว์ที่สวยที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานชั้น2กัน ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณของจุดโชว์ตัวโถงบันไดนะครับก็สังเกตว่าช่องบานเปิดของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะด้านล่างเป็นบาน fix นะครับตรงกลางนี้เขาจะเปิดเป็นบานผลักได้นะครับระบายอากาศให้กับตัวบ้านตอนช่วงตอนกลางวันเนาะทุกคนจะสังเกตว่าตัวผนังของเขามีลูกเล่นนะเขามีงานเล่นที่เป็นคิ้วที่คล้ายๆกรอบรูปจริงๆเนี่ยตรงนี้ลูกค้าเมื่อกี้สอบถามแล้วนะครับถามว่าในอนาคตจะติดตั้งเป็นภาพถ่ายไหมหรืออาจจะมีภาพอะไรที่เขามาติดตั้งไหมเขาบอกว่าเขาต้องการแบบนี้แหละเหตุผลที่ต้องการที่จะใส่แบบนี้เขาต้องการผนังเนี่ยมันดูไม่เรียบจนเกินไปถ้าทุกคนเห็นงานบิวของบ้านรักนะเราจะเห็นผนังที่มันเป็นงานบิวแบบเต็มผนังแต่ว่าถ้าการที่เล่นเรื่องของคิ้วที่ในสไตล์คลาสสิกตรงนี้มันก็ช่วยให้ผนังของเราดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับตอนนี้เป็นห้องน้ำรวมนะห้องน้ำรวมที่ใช้งานสำหรับห้องนอนแขกทั้งสองห้องนะครับงานออกแบบเหมือนกันเลยทุกคนต่างกันแค่โทนสีแล้วก็ตัวผิวของกระเบื้องผิวสัมผัสมี texture มากขึ้นนะครับตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างมือสำเร็จมีลิ้นชักด้านในช่องวางของมีมาให้นะครับแล้วก็โซนของ shower เนี่ยก็มีช่องวางของเหมือนกันติดตั้งเรื่องของอุปกรณ์ใช้งานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใช้โทนสีขาวเทาดำนะห้องนี้นะครับห้องนี้จะเป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนเล็กห้องนอนเล็กเนี่ยก็มีช่องบานเปิดขนาดใหญ่เหมือนกันบริเวณของ ฝั่งนู้นเขาใช้เป็นบานผลักแล้วก็ติดตั้งโทรทัศน์นะทิ้งจุดแอร์ไว้ให้นะครับและตัวนี้จะเป็นบานสไลด์ที่สามารถมองออกไปหน้าบ้านได้ตัวนี้ก็ใช้กระเบื้อง60 x 60ที่เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนด้านล่างก็ติดตั้งคิ้วบัวกันเปื้อนให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปห้องถัดไปตรงนี้เป็นห้องพระนะครับทุกคนลูกค้าก็ออกแบบเรื่องของชั้นวางเองนะด้านบนนี้ด้วยนะครับก็ไม่ได้รวมกับราคาตัวบ้านนะเป็นห้องพระเล็กๆครับใช้วางโต๊ะหมู่บูชาเล็กๆเบาๆได้ ห้องนอนแขกอีกห้องหนึ่งจะมีระเบียงหน้าบ้านที่เหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยนะครับก็สัดส่วนใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าไม่ได้มีโซน walk-in closet เท่านั้นเองตัวกระเบื้องก็ใช้60 x 60บริเวณของตัวที่ติดตั้งโทรทัศน์ก็ใช้เป็นหน้าต่างบานผลักแล้วก็ด้านล่างเป็นบาน fix นะครับบริเวณของหัวเตียงก็อยู่ฝั่งนี้นะครับระเบียงก็ออก take view ได้ติดตั้งราวกระจกสีดำดูความสวยงามด้วยนะเดี๋ยวไปดู ฟังก์ชันต่อไปนะครับ อย่างที่เราบอกไปตอนต้นนะครับตัวนี้เราสามารถมองจากด้านล่างขึ้นมาถึงด้านบนได้เลยก็คือ double space แต่ว่า double space ตรงนี้มันจะติดอยู่บริเวณของหลังบ้านนะและแต่ว่าหน้าบ้านของเขาจะติดตั้งเป็นบาน fix แบบนี้นะครับใช้บาน fix 3ฝั่งเลยนะก็สามารถช่วยเพิ่มปริมาณของแสงธรรมชาติตอนกลางวันเนี่ยได้ดีเลยนะครับห้องนอน master ห้องนอนสุดท้ายนะครับตัวนี้ ลวดลายของกระเบื้องก็จะมีความเข้มมากขึ้นเป็นหินเป็นลายหินแล้วก็ใช้โทนสีดำนะครับมีห้องน้ำใช้งานในตัวมีระเบียงขนาดใหญ่ช่องบานเปิดเป็นบานผลักอยู่บริเวณของที่ติดตั้งใกล้กับทีวีนะครับด้านล่างเป็นบาน fix เหมือนกันตรงนี้เป็นหัวเตียงแล้วมีการเล่นคิ้วแบบคลาสสิกด้วยส่วนของคิ้วนี้ไม่ได้รวมกับราคาตัวบ้านนะครับรวมถึงงานรั้วนะก็ไม่ได้รวมกับราคาตัวบ้านเหมือนกันเนาะสามารถออกแบบดูเป็นแนวทางได้นะเผื่อใครสนใจแบบงาน ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆก็ลองเป็นมองเป็นไอเดียได้นะครับเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำตรงนี้จะใช้เป็นประตูแบบบานแขวนนะครับแล้วก็มีการเพิ่มอ่างแช่ตัวเข้ามาด้วยโซน shower เขาก็กั้นฉากไว้นะครับแล้วมีการเล่น step มีช่องวางของบริเวณทำธุระส่วนตัวนะครับตัวอ่างล้างมือแบบสำเร็จนะแล้วก็ด้านในก็มีช่องวางของเหมือนกันอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆวางได้เลยนะครับตัวนี้ก็ดูดีมากแล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากด้วยนะครับแต่สิ่งพิเศษก็คือตัวห้องน้ำตรงนี้ผมอยากจะเปิดให้ทุกคนดู ใช้ระบบกดนะ ใช้ระบบกดในการปิดนะครับไม่ได้ใช้ระบบที่เป็นแบบลูกบิดนะครับแล้วด้านล่างเขาจะใช้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่ใช้งานของตัวก๊อกเนี่ยเวลาช่วงน้ำที่มันเย็นแล้วก็ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยช่วยปรับอุณหภูมิได้นะครับก็น่าใช้งานดูเป็นแนวทางได้เหมือนกันนะครับบริเวณตรงนี้เป็นโซนของระเบียงหน้าบ้านสามารถ take view ออกไปด้านนอกได้ตัวราวเนี่ยก็ใช้เป็นเหล็กดำนะครับดูดีมากด้วยบางหลังก็ปรับเปลี่ยนเป็นราวกระจก temper หรือจะใช้กระจก temper เปลือยๆเลยก็ได้นะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะผมย้ำข้อมูลให้กับทางลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้รหัสแบบ 2BR 23101 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำหน้ากว้างของตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ 19 เมตร ลึกจากหน้าบ้านหลังบ้านอยู่ที่ 9.5 เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยเฉพาะภายในตัวบ้านอยู่ที่ 251 ตารางเมตรกับงบก่อสร้าง 4,400,000 บาทถ้าใครสนใจแบบบ้านสามารถทักเพจบ้านรักได้เลยวันนี้ผมกับทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ